ครับมีอาการบาดเจ็บนะครับก็ยกแพรวๆนะครับไปวันที่ 5 เดือนหน้าครับพฤษภาคม รายการใหญ่เลยนะครับคู่เอกก็ 3A ไก่ย่าง5ดาวครับเจอกับธงน้อยลูกบ้านใหญ่พร้อมกับคู่ประกอบรายการคับคั่งเอ้าจังหวะนี้โอ้โหแม่โหนขึ้นไปโดนเททิ้งไปเลยครับยกนี้ยก 3 เกมเริ่มจะเปิดแล้วครับ
ครับครึ่งทางครับครึ่งทางก็มีอาชีพครึ่งแสนแล้วครับให้ทางด้านของศิลธรรม fighter มวยไทยครับ อาชีพมาแล้วครับแบงค์พัน50ใบครับ50,000 บาทถ้าทำได้เอาไปเลยครับศิลธรรมเปิดเกมครับใช้ความยาวความใหญ่แต่ว่าจับในยังตีไม่ได้ครับกรรมการพิชาเบรกแล้วก็แยกออกมาครับ ยังไม่เดินครับทางด้านของผู้ชนะครั้งก่อนครับอย่างกัปตันทีมครับยังคงปักหลักชกอยู่ในเกมของตัวเองครับตั้งรับ คอยเก็บกันบางโต๊ะมีแข้งซ้ายเนี่ยนะครับเป็นด่านแรกคอยติดเบรกคอยสกัดให้ทางด้านของศิลธรรมเข้าทำได้ลำบากครับแต่ว่าศิลธรรมมีหมัดครับ แม่เดินเตะไม่ได้ก็มีหมัดขวาแล้วครับทิ่มนำมาก่อนครับ
ขยับหาช่องถีบไว้ก่อนมาจะแต่งตัวนานไม่ได้เลยนะครับศิลธรรมเพราะว่าอยู่ห่างโอ้ยซ้ายซ้ายอีกทีครับอ้าวล้วงท้องด้วยครับอย่าจักกะจีอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับ
แม่ อย่าเดินเหยียบสายไฟแล้วกันครับบนเวทีครับแม่ทางด้านของกัปตันทีม แข้งซ้ายหนกได้เนียนครับแม้ว่าจะยังไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าทางด้านของ ศิลธรรมครับความใหญ่ความยาวเขานี่ยังทำอะไรได้ไม่ชัดเจนแล้วครับทำให้เกมนี่ความกดดันนี่อยู่ฝั่งทางด้านของศิลธรรมแล้วครับดูครับพยายามเดินเข้าไปครับ ยังจับในไม่ได้ยังจับตีไม่ได้ก็อึดอัดแล้วครับแบบนี้เอาแล้วครับเข้าในได้แล้วจับได้ตีได้ไหมพยายามจะ ขึ้นบนครับขวางหน้าได้แต่ว่าเสียบไม่ได้ครับ
กัปตันทีมจากสกลครับ ขยับโอ้มีหมัดจิ้มด้วยนะครับต้องลงทุนก่อนนะครับศิลธรรมประเภทที่มาไม่เจ็บก่อนนี่เครื่องไม่ร้อนครับติดตัวแล้วตีได้ไหมครับมาดูจังหวะการจับชิงจับได้เปรียบนะครับกัปตันทีมใกล้เชือกใกล้เชือกใกล้เชือกแต่ว่ายังออกอาวุธได้อยู่ครับ
เกี่ยวล้มลงไปครับทางด้านของศิลธรรมครับ ก็แก้เขินได้ครับเดินต่อโอ้โยนเข่าลอยครับแม่สูงเลยครับกะเด็ดหัวแล้วครับเป้าหมายคือคางแต่ว่าไม่ถึงครับมาดูครับจับในได้แต่ว่ากัปตันทีมครับไม่ช้าเลยครับเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ว่าจังหวะจับในนี่แกไม่แต่งตัวครับแกเสียบเลยครับอ้าวโยนเข่าขวาครับทางด้านของศิลธรรม พยายามจะใช้ความแข็งแกร่งครับ ดันเข้าไปแต่ว่าจังหวะล็อกจังหวะนี้ครับแม่กัปตันทีม ฉกฉวยความได้เปรียบได้ดีครับแต่ว่าศิลธรรมดูครับพยายามลุยเข้าไปมีศอกขวาแม่พยายามจะเอาทุกอย่างแล้วครับทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งศอกนี่ครับโยนเข่าขวาไปจับในได้อีกครั้งมาดูครับตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้ล็อกอย่างเดียวครับแต่จังหวะตีไม่มีครับ
โอ้โหนี่ครับแหมเครื่องชักเริ่มติดแล้วสินธรรมมาติดเข้าไปโอ้แต่ว่าตอนนี้กัปตันทีมมายังพลิ้วอยู่ยังพลิ้วอยู่ มาเมื่อกี้หักลงไปนี่ยุ่งเลยนะคุณน็อต
เตะได้เตะไปครับศิลธรรมบอกว่าเตะได้เตะไปครับขอจับโอ้โหมาแต่โดนบ่อยๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับยัดเข่าเข้าไปเอาละครับขึ้นคอได้มาแต่ดูจังหวะการชิงจับนะครับของกัปตันทีมครับโอ้แกไล่แขนกดไว้ตี มามันใกล้เชือกครับกรรมการปรีชางัดออกมา ดูว่าจังหวะตีเข่า มาเริ่มจะตีลำบากแล้วนะครับศีลธรรมต้องเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนอาวุธแล้วครับอาจจะหมัดมาเอาละครับหมัดกับศอก ถ้าสมมุติโดนไป เต็มๆนี่ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ฉีดมาแน่นอนแล้วครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเติมนี่น่าจะทะลุแสนแล้วครับยังไม่ยอมครับทางด้านของศีลธรรมครับ เบียดเข้าไปไม่อยากให้มันเป็นหนังม้วนเก่าครับ ต้นปีที่ผ่านมานี่แพ้มาแล้วครับครั้งหนึ่งวันนี้ก็อยากจะเอาชนะบ้างครับ แต่ว่าจังหวะจับในครับช้าไปนิดครับทางด้านของกัปตันทีมครับแกไม่แต่งตัวครับบางจังหวะนี้ไม่ต้องไล่ไม่ต้องสอดแขนเลยครับ ยกเข่าแทงตั้งกำแพงไว้ครับแต่ว่าจังหวะนี้พยายามจะเร่งหมัดอ้าวเริ่มคำเป้าจะเริ่มได้ลุ้นแล้วครับจังหวะนี้ กัปตันทีมต้องกอดต้องล็อกไว้ก่อนแล้วครับจังหวะแบบนี้
ก็ดูแล้ว คู่ขี้สูสีแต่ว่ามาจากพอจะรู้ตัวแพ้รู้ตัวชนะกันในช่วงกลางท้ายๆยกสุดท้ายแล้วครับ ต้องดูครับกรรมการหันไปชูมือให้ไฟแดงครับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเอาชนะคะแนนศีลธรรม fighter มวยไทยแบบสนุกเลย เป็นการเจอกันระหว่างไฟแดงคือพลอยลุ่งสจโอเล่ยะโสธรนะครับฝ่ายน้ำเงินเหนือธรณีจิตเมืองนนท์
ยกนี้ยกที่3ครับพลอยรุ่งเพชร ใช้จังหวะ2นะครับเหนือธรณีนี่เดินชวนทะเลาะเลยครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปครับคู่นี้นี่แหมหลุดหลวมนิดเดียวเนี่ยโดนลงโทษครับนักมวยทั้งคู่เลยต้องออกเลือกและเน้นๆถึงจะออกครับ
เรียกว่าชกต้องรัดกุมต้องละเอียดครับทุกช็อตต้องเน้นครับนี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเหนือธรณีมาแล้วครับแข้งซ้ายต่อเนื่องครับ พลอยรุ่งเพชรขวาคืนไปครับติดบางแหม่ดอกสองครับเบิ้ลขึ้นไปไม่ติดแล้วครับโดนเต็มๆ เหนือธรณีครับบีบเข้ามาครับขยับเบียดมามีหมัดครับจิ้มท้องตามด้วยแข้งซ้ายโอ้โหช็อตนี้สวยครับไม่ศอกขวาด้วย แม่ หน้าหวาดเสียวครับจังหวะนี้ครับคุณบอล
ครับโอ้โหนี่ครับเชื่อแล้วครับยกนี้แหมมีคนโมโหแล้วโอ้ยโมโหด้วยกันเลยครับโอ้โห นี่ครับมาดีกรีระดับแชมเปี้ยนด้วยกันทั้งคู่แล้วครับเอ้านี่ครับมาตอนนี้เป็นเหนือธรณีเปิดเกมชวนทะเลาะ มาเป็นชุดครับเตะขวาต่อยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับส่วนพลอยรุ่งเพชรนี่ครับมาเดี๋ยวดูครับนี่ครับโอ้ยแข้งขวาสวยเหลือเกินรอด
โอ้ออกอาวุธกันค่อนข้างจะรวดเร็วทั้งคู่เลยนะครับเอ้าซ้ายครับเหนือธรณีวันนี้มีศอกโอ้ยหมัด ต่อยเข้าหน้าไปหลายหมัดแล้วนะครับวงในครับพยายามจะเอานวมป้ายยัดเข่าเข้าไปครับคืนได้ไหมครับมีศอกคืนมามันใกล้ขวาในขวาในแล้วก็ยังไม่ชัดเจนครับกรรมการเลยดึงมากลางเวทีมาสู้กันต่อครับ
โอ้โหเดือดเหลือเกินครับยกที่3เท่านั้นครับดูครับเหนือธรณียกนี้นี่เปิดเกมเดินลุยตลอดครับขณะที่พลอยรุ่งเพชรนี่ครับดัก สวนแข้งขวาแต่ว่าโดนมาซ้ายครับอุ้ยมีศอกซ้ายด้วยเหนือธรณีโอ้โหพยายามนั้นศอกโอ้โห2 ศอก3 ศอกนี่โดนหมดเลยครับโอ้โห
แล้วอาวุธแกเยอะจริงๆครับไม่ได้มีตีนซ้ายอย่างเดียวมีศอกเอาเกี่ยวได้คืนด้วยเข่าเลยครับโอ้โหคู่นี้นี่เริ่มจะ ดูเดือดเร้าใจครับ
เอาละครับแข้งขวามาครับพลอยรุ่งเพชรครับยกนี้ต้องเร่งเกมแล้วครับ3ยกที่ผ่านมานี่ยังไม่เร่งไม่เน้นครับทางด้านของพลอยรุ่งเพชรยกนี้เปิดเกมครับ เดินตามเกมตามแผนครับแม่พอเดินออกอาวุธได้หน่อยนึงครับก็ถอยมา ตั้งรับในสไตล์ทางด้านของตัวเองเอาครับดูในครับความยาวของพลอยรุ่งเพชรมาไม่มาโอ้ยศอกซ้ายเหนือธรณีครับแม่พยายามจะสับศอกซ้ายคืนเหมือนกันครับทางด้านพลอยรุ่งเพชรแต่ว่าไม่โดนโอ้โหเตะขวาหลุดแม่โดนศอกซ้ายเหนือธรณีครับดีว่าหลบทันครับคุณบอล
โอ้โหนี่ครับมาระดับมวยค่าตัวเฉียดเฉียดแสนระดับดีกรีแชมเปี้ยนครับนี่ครับโอ้โหออกอาวุธกันแบบนี้ครับมาสะใจครับท่านผู้ชมชาวต่างชาตินี่มาปรบมือเกลียวเลยครับดูครับมาจังหวะหลักเหลี่ยมการออกอาวุธของทั้งคู่ครับ อ่ะลองดูครับลูกแกลูกกันทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่
หมัดซ้ายจิ้มน่ากลัวเลยนะครับทางด้านเหนือธรณีครับเอาแข้งขวาไปครับ คู่นี้ออกอาวุธกันโอ้โหดูครับมารวดเร็วอ้าววงในพยายามจะล็อกแขนไว้ก่อนครับใกล้ๆยัดเข่าเข้าไปครับกรรมการดึงมาอีกครั้งหนึ่งครับสู้กันต่อครับมาถือว่าเป็นเกมที่ดูเดือดเร้าใจเลยครับ
โอ้โหไม่มีใครยอมใครแล้วครับซ้ายกับขวาครับวัดกันที่ความเร็ววัดกันที่จังหวะครับแข้งขวาไปครับพลอยรุ่งเพชร พยายามเบียดเข้าไปครับเหนือธรณีนี่มั่นใจแล้วครับออกมาตั้งรับครับคอยถีบ แล้วก็คอยแย่ครับจุกจิกกวนใจครับแต่ว่าแม่พลอยรุ่งเพชรพยายามเร่งครับทำได้ดีด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับมายกสี่โอ้โหนี่ครับอ้าวดูครับ มาสวยครับลูกนี้มาพลอยรุ่งเพชร นี่ครับเหนือธรณีอ้าวโอ้โหสองล้มแล้วสองล้มแล้ว
อ้าวล้มบ่อยๆแบบนี้นี่แม่กำลังใจจากทีมงานทีเด็ด99เริ่มจะมาเหมือนกันนะครับ
อ่ะยังคุมเกมถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเอาเกี่ยวแล้วก็เอาล้มคืนไปครับแม่พอจะแก้เขินได้ครับก่อนหน้านี้ล้มไป2 ครั้งครับ
โอ้โหนี่ครับมาดูครับมาระดับมวยเกรดเอเจอกันสนุกเอ้าพลอยรุ่งเพชรโอ้โหเหนือธรณีวงในมาวงในมาแขนใครสวยกว่ากันเอ้าโอ้โหคนละเข่าเอาเลือดเลือดมาแล้วเลือดมาแล้วครับโอ้โหบวกศอกโอ้โหนี่ครับคุณออส
ใครบอกไม่มันครับคู่นี้ใครบอกไม่มันครับมาดวลมาวัดกันวงในครับตั้งไว้ยัดเข่าเข้าไปครับโอ้โหเชื่อว่าหมดยกนี้ต้องมีเสียงปรบมือครับมาดูครับ3นาทีสุดท้ายครับวงในครับดูจังหวะการสอดยัดเข่าเข้าไปพยายามจะขยันขึ้นมานะครับพลอยรุ่งเพชรเพราะว่าหวงอาวุธไม่ได้แล้วครับเวลาเหลือไม่เยอะครับ
3 ยกเต็มๆครับแกตั้งรับครับพอยก4เร่งทำได้แล้วก็ได้เฮครับยกนี้ก็พยายามจะออกมาเร่งครับพลอยรุ่งเพชรแล้วก็ได้เฮด้วยครับแม่เสียงกองเชียร์นี่ดังสนั่นเวทีราชดำเนินครับ ขยับแข้งขวาไปครับตอกดูครับเหนือธรณีนี่จะป้องกันตัวอย่างเดียวก็ไม่ดีครับออส
โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้แม่แต่ว่าหมัดขโมยต่อยครับถือว่าออกหมัดได้แม่นนะครับวันนี้แข้งขวาไปครับของพลอยรุ่งเพชร
โอ้โหเสียหายหรือเปล่าครับแบบนี้ครับแม่จังหวะที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มและกำลังคู่ขี้สูสีแบบนี้ครับแต่ว่าดูทางด้านของเหนือธรณียังมั่นอกมั่นใจครับพลอยรุ่งเพชรแหละครับที่เป็นฝ่ายเปิดเกมครับเอาไว้ชัวร์ครับนี่ครับแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วก็โต้ซ้ายคือครับเหนือธรณีโอ้โหนาทีครึ่งครับเป็นยังไงครับ
โอ้โหคู่นี้มาสนุกเร้าใจนี่แหละครับเสน่ห์ของมวยต่างศึกต่างสายครับ ขยับหาช่องอยู่ครับแข้งขวาไปครับแหมเบิ้ลขวาเลยครับ เหนือธรณีแกก็นิ่งอะครับเก็บอาวุธแล้วก็โต้เน้นๆ
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์มาโมเมนตัมจะไปทางไหนครับตอนนี้ อ้าวคุณตีบ
โอ้โห โอ้โหแบบนี้วุ่นวายแล้วครับแม่เพราะว่ายกนี้ถ้าดูตามสายตานี่พลอยรุ่งเพชรนี่ออกอาวุธได้เยอะจริงครับขณะที่เหนือธรณีครับดูเหมือนจะไม่เสียก็จริงแต่ว่าแกไปเน้นตั้งรับมากเกินไปหรือเปล่านี่เป็นคำถามครับบอส
เอาละครับ เอาละครับมานี่แหละครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ
นี่ครับเดี๋ยวรอดูการรับใบให้คะแนนครับ ไฟแดงครับโอ้โหพลอยลุงเพชรสจโอเล่ยโสธรครับเอาชนะคะแนนเหนือธรณีจิตเมืองนนท์แบบสุดมันครับโอ้โหต้องย้ำว่าสุดมันเลยครับเดี๋ยวต้องดูครับภาค2จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นี่ครับยินดีกับพลอยลุงเพชรนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเหนือธรณี
ล้านนี่กลับภาคใต้แน่นอนนะครับเพราะว่ามุมแดงนี่ลูกหลานจากจังหวัดกระบี่ครับส่วนน้ำเงินนี่ปัตตานีครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เอามาตีกันต่อครับยกนี้นี่บรรเลงเพลงเข่าแล้วครับหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าทั้งคู่เลยพี่ลี
ยกนี้นี่สงครามเข่าเกิดขึ้นแน่เป้งมาอนันตชัยเล็กนี่เดินเบียดถึงตัวเลยนะครับพยายามจะเบียดปล้ำใน แหลมโพก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้แล้ววงในก็คอยไล่แขนแล้วก็สู้ด้วยเบียดเข้าไปโอ้โหลูกนี้อนันตชัยเล็กเอาละครับตอนนี้มาดูกันที่วงในใครตีใครแล้วครับโอ้โหคู่ขี้เหลือเกินครับ
เอาแดงอนันตชัยเล็กน้ำเงินแหลมโพ
ต้องเปิดเกมครับวัดพลังแขนพลังขาเอาเททิ้งไปเลยครับรู้แล้วรู้รอดไปครับ ลุกขึ้นมาครับ มาใส่กันต่อครับกลางเวทียืนกันใกล้ๆคู่นี้ไม่มีใครเดินไม่มีใครถอยปักหลักเลยครับ
แต่ว่าชกกันมา2 ครั้งก็รู้ทางกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับรู้แล้วว่าจะมาแผนไหนนี่ต่างฝ่ายต่างซ้อมเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีด้วยกันทั้งคู่มาดูกันที่วงในเข่านี่ก็ถือว่ายังคู่ขี้นะครับยังไม่มีใครได้เปรียบกันชัดเจนนะครับวงใน
แหลมโพน้ำเงินนะ อนันตชัยเล็กแดงซ้ายขยับมาสีหน้าแววตานี่เข้าโอ้โหแหลมโพเตะยัดไปทีหนึ่งใน ปล้ำ ลาก มายังตีไม่ชัดนะครับ มาเอากรรมการแกะแยกออกอีก
ยกนี้ยก3นะครับ ซ้ายกับขวาครับ ซ้ายกระบี่ครับขวาปัตตานีแข้งขวาไปเอาหลุดต้องระวังหมัดวงในล็อกอีกแล้วครับแต่ว่าจังหวะในนี่มันยังไม่มีตีแบบเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับ
ยังดูว่าใกล้เคียงกันมากวงในชิงจังหวะเอาละครับแข้งขวานำไปก่อนแทงซ้ายอนันตชัยเล็กนี่เบียดเข้าหาโอ้เด้งตีได้เหมือนกันนะครับตอนนี้วงในตีไม่ชัดเจนนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ เห็นจุดเลยนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรใครจะได้เปรียบเสียเปรียบยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังเบียดเข้าไปเหมือนเดิมอนันตชัยเล็กพยายามจะปล้ำในแหลมโพเองก็มีกดเอาไว้นะครับล็อกเอาไว้ทำให้ยังตีไม่ถนัดมาดูต้องพยายามเบียดเข้าไปโอ้โหเรียกว่าวันนี้ทั้งนอกทั้งในก็เตรียมมาดีครับ
นี่แหละครับคู่ชิงมวยรอบ CPF เงินล้านด้วยนะครับฝ่ายแดงเอาอนันตชัยเล็ก แหลมโพตั้งแม่แหลมโพก็ทรงแกตั้งไว้ตลอดเลยนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะอ่ะคอยตั้งคอยโต้คอยบังไว้เรื่อยอนันตชัยเล็กยังเข้าก็ทำไม่ได้ยังตีไม่ได้ด้วยนะครับ
ทุกทีนี่เราจะเห็นแหลมโพนี่งูเหลือมเลยนะครับวันนี้มาฝีมือครับ ติดตัวตีได้ไหมตีได้ไหมครับแหมยังแข้งขาของแหลมโพนี่แหมยังเกะกะจังหวะตีของอนันตชัยเล็กครับ
ดูว่าอนันตชัยเล็กเดินก็จริงนะครับไฟนี้แต่วงในที่ว่าเหนียวเหนียวนี่ไฟนี้ยังปล้ำตีได้ไม่ถนัดแล้วก็ไปลงล่างนะครับดูทรงว่าลงล่างนี่ทำให้แหลมโพนั้นไล่แขนได้ง่ายนะครับแล้วก็ชกง่ายขึ้นครับ
แม่มวยสมัยนี้ถ้าบอกเกิดว่า ข้อไม่แข็งไม่ได้จับบนไปลงเลาะล่างเนี่ยนะเลาะสุ่มไก่รัดเนี่ยนะโอ้โหสรุปแล้วต้องรัดเหนียวจริงๆนะครับถ้ารัดไม่เหนียวเนี่ยพอหลุดมาทีเดียวก็เสร็จโดนแข้งขวาของแหลมโพอีกทีหนึ่งอนันตชัยเล็กขยับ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 แม่ยังตีไม่ได้นะครับ
อึดอัดพอสมควรเลยนะครับสำหรับอนันตชัยเล็กครับ เพราะว่าอาวุธหลักของเขานี่จังหวะวงในครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่สำแดงเดชเลยครับโอ้ยมาโดนแข้งไปก่อนตี วงในนี่ครับแม่ยังขึ้นคอยังจับยังปั้มตีแบบที่ตัวเองถนัดไม่ได้เลยครับ
แหลมโพนี่มีแข้งคอยสกัดเอาไว้แต่มีแผลแตกให้เห็นแล้วเหมือนกันครับตอนนี้แหลมโพอนันตชัยเล็กพยายามจะเร่งเกมเบียดเข้าไปโอ้โหไปลงล่างแล้วก็โดนล็อกคอไว้เลยครับหมัดมวยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ยกนี้ต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาแล้วอนันตชัยเล็ก เดินเข้าไปปล้ำอีกแล้วนะครับโอ้โหพอปล้ำนี่โดนล็อกกดเอาไว้เลยแหลมโพ
อ้าวนี่แหละครับคู่ชิงนะครับมวยรอบ CPF เงินล้านโอ้โหวันนี้ดูอะไรแล้วก็ดูดีไปหมดเลยทีเดียวทางแหลมโพนะครับ อนันตชัยเล็กนี่หลงเหลี่ยมน่ะ พอเข้ามานี่ก็ทำไม่ได้ดูดิกาดไม่ตกด้วยนะครับแหลมโพเอาออกข้างไปนิดนึงใช้เวทีให้เป็นประโยชน์ตลอดเลยทีเดียวแหลมโพ
ก็พยายามจะลุกไล่อย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าวงในครับอาวุธหลักของอนันต์ชัยเล็กครับวันนี้ยังไม่สำแดงเดชครับโอ้โหแหลมโพนี่แกแม่ชิงความได้เปรียบในการจับนะครับเนี่ยครับพอจับแบบนี้นี่แม่ตีไม่ได้ครับอนันต์ชัยเล็กตีไม่ได้ครับ
เรียกว่าแก้เกมมาดีนะครับแหลมโพนี่ที่มุมก็มี9ล้าน9วิชิตนะครับอดีตยอดมวยไทยนะครับก็มาติวเข้มอยู่ที่มุมเลยแล้วก็เป็นมวยเข่าอยู่แล้วนะครับ มาดูกันว่าอนันตชัยเล็กจะทำอย่างไรกับเวลาที่เหลืออีก2นาทีนะครับมัดศอกต้องงัดออกมาใช้แล้วนะครับมาดูวงในจะไปปล้ำในอีกแล้วนะครับก็ยังตีไม่ได้เหมือนเดิมครับ
วันนี้แหลมโพนี่วางแผนชก แล้วก็ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าคณะเทรนเนอร์ วางแผนชกนี่ กรรมการก็ชูมือให้เรียบร้อยเลยนะครับน้ำเงิน วันนี้นะครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ เป็นฝ่ายชนะคะแนนอนันตชัยเล็กไปอย่างขาดท่อนขาดลอยเลยทีเดียว
สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็เป็นแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับเป็นแชมเปี้ยนมวยรอบ CPF เงินล้านครับพร้อมกับเงินรางวัล 300,000 บาทครับ
โอ้โหเรียกว่าวันนี้ครับต้องแสดงความยินดีนะครับกับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์แล้วก็วันนี้ครับมหาเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นหลายๆคนเลยครับคุณดอส แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรติขึ้นมานะครับขึ้นมาคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ นี่ครับมาเรียกว่าวันนี้หล่อจริงๆครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ ได้รับเข็มขัดเกียรติยศนะครับในแชมป์มวยรอบ CPF เงินล้านครับพร้อมกับเงินรางวัลอีก 300,000 บาท โอ้โหวันนี้เศรษฐีใหม่นี่เกิดขึ้นหลายคนคุณออสรู้อย่างนี้มาน่าจะหัดมวยยังทันไหมเนี่ย
โอ้โห ถือว่าชกกันสนุกเร้าใจทุกคู่เลยนะครับ
ครับผม นี่ครับรางวัล 300,000 บาทนะครับสำหรับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์แชมเปี้ยนมวยรอบ CPF เงินล้านในค่ำคืนวันนี้ครับ นี่ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรติขึ้นมาคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนคนเก่งของเรา